ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง PS TV นะครับอ่ะคลิปนี้เนาะก็มีรถมานำเสนออีกแล้วนะครับ เป็นอ่าสองคันตามที่เห็นเลยสองคันสองสีนะครับก็มีแค่นี้แหละบ่มีหยังหลายเนาะ นะครับ อ่ะก็แบบ หกล้อเหมือนเดิมนะครับผมเนาะอ่า เฮ็ด มาทุกเทื่อก็อยากเฮ็ดคลิปให้เบิ่งนะครับ เพราะว่าบางคนก็อยากเห็นคลิปมากกว่า รูปถ่ายเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งคันแรกก่อนนะครับ อ่าคันแรกมาเบิ่งตัวโรบคอปก่อนอ่านะครับนี่นะ อ่าตัวโรบคอปตัวนี้สีโกเบนะครับ หรือสีฟ้านั่นเองนะครับ นี่ นะครับอ่ะยกดำกับแบบนี้นะครับผมเนาะ ไฟทงไฟท้ายนะครับ แบบนี้เลย เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับผิดแค่สีเนาะนะครับ อืม นะครับสำหรับอ่าโรบคอปของเรานะครับผม ด้านนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ มาเบิ่งตัวห้าร้อยของเรานะครับนี่ห้าร้อยตัวห้าร้อยนะครับตัวนี้ อ่า นะครับผม ตัวนี้ก็บ่รู้ว่ามันเป็นหยังนะครับเพราะมันเป็นห้อยนั่นห้อยนี่เนาะนะครับ มันก็เฮ็ดยากนิดนึงนะครับสำหรับอ่าการลงสีแบบนี้นะครับ อ่ะแบบนี้นะครับ สำหรับตัวห้าร้อยสีเหลือง ข้างหน้า ข้างหน้าแบบนี้นะครับ เอ่อเหมือนเดิมนะครับ วัสดุก็เป็นวัสดุอ่าพลาสวูดนะครับบ่แม่นพลาสติกเด้บางคนอาจสิว่าเป็นพลาสติกบ่แม่นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสวูดนะครับอ่าพลาสวูดก็บ่ค่อยแข็งแรงเท่าพลาสติกเนาะนะครับ แต่ตัวเนี้ยก็เฮ็ดมาเป็นซีเมนต์อยู่นะครับก็พอสมควรอยู่เนาะ นะครับอ่ามันเป็นพลาสวูดนะครับบ่แม่นอ่าพลาสติกนะครับ อ่ะส่วนราคานะครับ บอกราคาแจ้งเลยเหมือนเดิมนะครับ ราคา เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทรวมส่งนะครับเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทรวมส่ง อ่าถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ที่เพจ PS TV นะครับผม